สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Smile Rider Thailand ครับวันนี้จะมารีวิว สอง คันนี้ครับ Africa Twin กับ Super Tenere พันสองร้อย ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องแก๊ปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาถามคำถามแรกกันเลยดีกว่า เริ่มต้นขี่มอเตอร์ไซค์ได้ยังไง รถอะไรเป็นรถแรกคันแรกที่ฝึก
เริ่มต้นจากความชอบชอบบิ๊กไบค์เนาะแล้วก็สนใจก็เลยศึกษาหาดูว่าเฮ้ยคันไหนมันเหมาะกับเราคันแรกมันคันแรกที่ขับคือ เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ เราชอบ touring
ได้ฝึกอบรมทักษะอะไรบ้างไหม ก่อนที่จะมาขี่พวกบิ๊กไบค์หรือว่ามอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้
เออไม่เคยฝึกเลยค่ะก็เริ่มจากการซื้อแล้วก็ทางศูนย์เขาให้เขามีเรียนอะ
อ๋อมีคอร์ส
คอร์สใช่เขามีคอร์ส
มีคอร์สให้เรียน อันนี้ก็เป็น gift voucher ของทางศูนย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกเปรียบเทียบกับรถที่เคยขี่มา เอ็น ซี ก็ได้ เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ หรือ Fino หรืออะไรก็ได้
ความรู้สึกเปรียบเทียบรถเล็กก็ก็จะใช้งานไม่ค่อยเต็มที่อย่างเช่นไปลุยหรือว่าเจอทางที่ลำบากลำบากก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์แต่คันเนี้ยที่หนูเลือกคันเนี้ยเพราะว่ามันตอบโจทย์มันไปได้หลายทุกเส้นทางไม่ว่าจะลุยก็ได้ทางเรียบก็ได้
ทำไมชอบ touring อ่ะ ไม่ไม่เอาเป็นพวกแบบสปอร์ตหรือ naked แบบที่ผู้หญิงส่วนใหญ่เขาชอบกันอ่ะ
ด้วยความว่าเออชอบ touring อยู่แล้วชอบชอบเดินทางแต่ว่าเหตุผลเหตุผลจริงๆคือผู้หญิงขับเยอะ <laughs> สายสปอร์ตผู้หญิงขับเยอะมากก็เลยเลือกเป็นเจ้า touring เพราะผู้หญิงยังขับน้อยอยู่
ไม่อยากตามใครไม่อยากตามใคร
ใช่ยังไม่เหมือนใคร
เวลาขับเร็วๆรู้สึกว่ารถอันตรายไหม เคยขับเร็วสูงสุดเท่าไหร่คันนี้
ความเร็วก็อันตรายอยู่แล้วนะคะแต่ก็ก็เคยขับเร็วค่ะขับเร็วอยู่ที่สองร้อยบวกบวก
รู้สึกยังไงตอนตอนที่แบบเร็วสองร้อยแล้วรถนิ่งไหมรถสายไหม
คันนี้ไม่สายนะคะสองร้อย สองร้อยไม่สาย
แล้วเอ็นซี
กำลังดี
อ่ะช่วงช่วง เอ็น ซี ตอนนั้น
เอ็น ซี ถ้าร้อยสี่สิบก็เริ่มสายแล้วค่ะ
ต่างกันเยอะเลยมีผู้หญิงหลายคนบอกว่าตัวเล็กแต่ชอบบิ๊กไบค์มีคำแนะนำยังไง
อย่างแรกเราต้องศึกษาก่อนว่าตัวเองชอบรถอะไรชอบสไตล์ไหนแล้วก็หาข้อมูลเอาค่ะหรือว่าเราลองไปดูรถจริงที่ศูนย์ก็ได้ลองคล่อมดู
เอาไปลองที่ศูนย์ก่อนแล้วค่อยค่อยตัดสินใจซื้อ
ใช่ใช่ลองลองไปดูลองไปดูรถจริงๆก่อนก็ได้ค่ะ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจในการซื้อบิ๊กไบค์คันแรก
เวลาเราออกไปข้างนอกออกเอ่อไปเที่ยวกับคนที่บ้านนะคะเราจะเห็นพวก biker ขับมอไซค์กันแล้วดูเท่ดี
มันเป็นความสนุกนะมันเป็นความความหลงใหลเนาะ
ใช่ดูแบบเฮ้ยดูสนุกแน่
ไปเคยไปแบบอารมณ์แบบรถยนต์ธรรมดาไหมไปเที่ยวต่างกันนะความรู้สึกมันต่างกันนะ
ใช่นั่งรถยนต์นี่หลับอย่างเดียวไม่ได้ดูระหว่างทาง
ทำงานอะไรครับอันนี้เป็นคำถามที่แบบโลกแตกมากมีแต่คนอยากรู้
เจอบ่อยมากคำถามนี้ว่าเอออายุยี่สิบสามแล้วแบบเอ๊ะทำไมถึงมีรถใหญ่ทำไมถึงแบบว่ามีเงินที่ซ่อมบำรุงรถคันนี้ได้เนาะก็ธุรกิจส่วนตัวที่บ้านค่ะทำงานกับที่บ้าน
พอจะบอกตารางผ่อนดาวได้ไหมหรือว่ามีอะไรที่แบบแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการซื้อรถ
ตารางผ่อนดาวก็แนะนำว่าเข้าไปที่ศูนย์รถที่เราอยากได้อะค่ะเขาจะมีตารางผ่อนเรื่องราคาจะบอก ที่ที่ศูนย์เลย
เข้าไปถามศูนย์จะโอเคกว่าเนาะแต่ละศูนย์มันก็มีโปรโมชั่นที่ไม่เหมือนกันเป็นคนตัวเล็กมีผลอะไรหรือเปล่าเวลาขี่มอเตอร์ไซค์
ใช่ ใช่ ถ้าแรกๆมีผลแรกๆมีผลเลยเพราะว่ามือใหม่ถ้าเราฝึกเรียนขับขี่ก็จะแบบว่าถ้าเราฝึกขี่บ่อยๆขับได้
เคยไปทริปที่แบบไกลสุดแบบวันเดียวอะที่ไหน
วันเดียว อ่าต้องเป็นเขาค้อเพชรบูรณ์ค่ะวันเดียวไปกลับ
ไปกลับด้วยโอ้โหสุดยอด
ใช่วันเดียวไปกลับถ้าไกลสุดแต่ถ้าไกลสุดแบบว่าไปแล้วแบบไปเที่ยวค้างคืนอะไรอย่างนี้ก็เบตงค่ะ
อืมไปมาหลายทริปไหมที่แบบ นับนับทริปได้ไหมที่แบบไปมา
นับไม่ถ้วนค่ะ
ขับมาประมาณกี่ปีละ
<laughs> ขับมาสี่ปีแล้วค่ะ
อ๋อ
สี่ห้าปีแล้ว
สี่ห้าปีรวมคันนี้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
มีรอยด้วยมีรอยด้วย
ฮะ
มีรอยด้วยแล้วจะต้องถ้ามีรอยตรงนี้จะต้องมีรอยตรงกล่องตามหลักสูตร
มีเราต้องกล่อง
อันนี้ของแต่งที่ภาคภูมิใจที่สุดใช่ไหม
ใช่มันคือเบรกมันไม่ใช่ของแต่งหรอกแต่ว่า Nexter มันดีแนะนำ
อ๋อมันเป็นอันนี้เป็นผ้าเบรกใช่ไหมที่
ใช่ผ้าผ้าเบรกของ Nexter ดีมากโอเคนะแนะนำนะ
อืม
อายุการใช้งานแบบนานขึ้น
อ๋อ
อืม
แล้วเบรกมันถ้าเผื่ออายุการใช้งานนานขึ้นปกติเบรกมันจะกินกินจาน
ใช่กินจานแต่ตัวนี้ไม่กินเลยแบบว่ากินน้อยมากแบบคือมันรู้สึกว่าใช้ได้นานมากอะ
อืมเบรกของอะไรนะ
Nexter ค่ะ
Nexter โอเคเดี๋ยวมาดูของแต่งของคันนี้บ้างครับ Africa Twin มีอะไรบ้าง
มีเริ่มจากตรงไหนก่อนดี
เริ่มจากข้างหน้าก็ได้
เริ่มจากข้างหน้าสปอตไลท์ไหม
สปอตไลท์
สปอตไลท์อันนี้ก็จำไม่ได้แล้วเพราะว่าซื้อจากร้านร้านหนึ่งตอนนี้ร้านเขาไม่อยู่แล้ว
อืมราคาประมาณเท่าไหร่นี่กี่วัตต์ครับ
อันนี้จำไม่ได้แล้วว่าคือบอกที่ร้านว่าเอาที่สว่างที่สุด
อ๋อ ถ้าเผื่อสปอตไลท์ของผมมีขายเหมือนกันนะครับ <laughs> กระซิบกระซิบที่รีวิวสปอตไลท์อันนี้
อันนี้
เขาเรียกว่าอะไรนะกาดกาดกาดไฟใช่ไหม
กาดไฟ ใช่กาดไฟ แล้วก็ อ๋อแค่แค่แค่ว่ากิวี่อันนี้อันนี้จากออกออกจากศูนย์เลยแต่ว่า
นี่มีมี อืมเขาให้มาจากศูนย์
แต่ว่าไม่ดีนะเพราะว่าดูข้างในล้มปุ๊บมันก็ยังกระแทกตัวตัวรถอยู่ใช่
ทำไมอ่ะ อ๋อมันบีบเข้ามา
ก
จุดต่อ็ไปที่เห็นก็คือที่จับโทรศัพท์อ่า
ที่จากโทรศัพท์มีทั้งสองอันเลยทั้งของ คอสล็อกแล้วก็แรมเมาส์
อ๋อ
อืม ก็ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว
มีตรงไหนอีกมีตรงไหนอีกหมดแล้วแล้วก็มีกล่องคูเคสครับ
ของที่เหมือนเจ้าของคลิปเลย
เหมือนกันเลยฮะอยู่นู่น ก็ตอนนี้ถ้าคูเคสไทยแลนด์เข้ามาก็ขอบคุณมากเลยนะฮะ
ใช้เกินหนึ่งปีแล้วดีมาก
ของผมก็ใช้เกินหนึ่งปีแล้วแต่ยับยับมาก ตอนนั้นซื้อที่ร้านโคล่าไรเดอร์ครับซื้อที่ร้านโคล่าไรเดอร์
ซื้อ อ้าวซื้อที่เดียวกัน
อ้าว อ้าวพี่ต้อมครับพี่ต้อมขอ ราคางามๆมาอีกสักกล่องครับพี่หรือว่าถ้าเผื่อพี่สนใจให้ฟรีเลยก็ได้ครับเป็นสปอนเซอร์ให้คลิป <laughs> มีอะไรอีกไหม
ไม่มีนะ
นี่เออตัวเนี้ยตัวนี้ยังไม่เคยถอดยางเลยใช่ไหมเหมือนเหมือนของของพี่แคมป์เลยใช่ไหม
อืมครับ
ไม่ไม่ไม่ถอดอ่ะ
ขอฟูเคสให้เทเนเล่ด้วยครับ
คูเคสให้เทเลเล่ด้วยก็ดีนะฮะ
ดูดูร่องรอยของเทเนเล่ไม่ไหวแล้ว
คือแบบสภาพตอนนี้ของแต่ละคันเยินหมดแล้วมีส่วนลดก็ได้ครับพี่ขอส่วนลดสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ งามๆครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เอาฟรีไปเถอะ
โอเค
อืม
มีอะไรอยากรู้อีกไหมคะ คอมเมนต์มาได้ค่ะ
โอเคถ้าใครอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์มาได้แล้วเดี๋ยวผมจะตอบให้ผมจะถามพี่แคมป์กับแก๊ปให้ครับ ไม่มีคำถามอะไรแล้วขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับอ๋อลืม พอจะให้วาร์ปได้ไหมฮะเผื่อมีคนที่อยากตาม
อ่า วับ TikTok
โอเคอยู่มุมนี้
แล้วก็ Facebook อยู่มุมนี้ มุมนี้ หรือมุมนี้ มุมไหนก็ได้
โอเคเป็น TikTok เป็น TikTok นะครับไปติดตามน้องได้ครับ
<laughs> ค่ะ
เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย